กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย กกท.และกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ จัดงานแถลงข่าวเปิดโครงการเดินวิ่ง รวมพลคนกีฬา วิ่งวิถีใหม่ใจกลางเมือง Sport Day Run Thailand Series 2023 ดึง 5 นักกีฬา และอินฟลูเอนเซอร์ขวัญใจชาวไทย นำทัพโดย บัวขาว ลีซอ ปิยนุช ตะวัน และเอิญ นางฟ้านักวิ่ง ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหน เราไปชมภาพบรรยากาศและฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ก็วันนี้ก็เป็นการงานแถลงข่าว Sport Day Run นะครับThailand Series 2023 นะครับ ก็เป็นการวิ่งใจกลางเมือง 5 สถานที่ เราจะเริ่ม ครั้งแรกก็คือวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะฮะที่หน้าที่แห่งนี้นะครับ กุมภาพันธ์หน้าที่แห่งนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ว่าใครที่มีความสนใจในการออกกำลังกายใคร ที่อยากจะทดสอบว่าตัวเองเนี่ย ยังไหวขนาดไหนก็ขอเชิญชวนให้มา ทดสอบกันที่นี่นะฮะครั้งแรกก็คือวันที่ 4 กุมภาส่วนครั้งที่ 2 3 4 5 ผมอาจจะจำวันที่ไม่ได้นะก็คือเดือนมีนาเมษาและเดือนพฤษภา ก็ลดหลั่นกันไปแต่เราก็จะมี เพื่อนๆนักกีฬาที่เป็นไอดอลของเราตั้งแต่น้องเอิญน้องตะวันแล้วก็บัวขาวแล้วก็ลีซอแล้วก็แป้นที่เป็นนักวอลเลย์บอลนะครับน้องๆนักกีฬาเหล่านี้ก็จะมาร่วมวิ่งกับเราแต่ผมมั่นใจนะครับว่าอาจจะมี คนที่ พวกเราเห็นแล้ว มันใช่เลยอะไรเนี่ยมาร่วมวิ่งกับเราเหมือนกันนะครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ว่าพวกเราคนไทยจะทำอย่างไรเนี่ย ในปี 2570 เนี่ยจะมีคนไทยออกกำลังกายให้ได้ค่าเฉลี่ยคือ 50% ขณะนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก 42-43% นะครับผมก็เชื่อว่าถ้าพวกเราช่วยกันออกกำลังกายช่วยกันวิ่งช่วยกันเดินช่วยกันเต้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นแอโรบิกหรือเป็นบาร์สโลปเลยได้หมดครับขอให้เป็นการออกกำลังกายแต่วันนี้ที่เรามาประชาสัมพันธ์ก็คือเป็นการวิ่งใจกลางเมืองเท่านั้นเองนะฮะ แต่ที่สำคัญที่สุดเรายังมีเรื่องของคือ CCC ตัวนี้หมายความว่าเราสามารถโหลดเข้าแอป นะฮะและก็นำไปแลกเป็นแต้มได้เมื่อมีแต้มแล้ว นำไปแลกเป็นสิ่งของได้ซึ่งผมคิดว่ามีคนร่วมกิจกรรมมากพอสมควรโดยเฉพาะเจ้าของ CCC ก็คือวันนี้ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้รับมอบหมาย จากการรวมตัวของหลายๆกระทรวงนะฮะร่วมบูรณาการว่า CCC เนี่ยมอบให้กับ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นคนรันเป็นผู้บริหารนะครับแล้วก็เป็นผู้หาแนวร่วมในการที่จะมาร่วมกันออกกำลังกายสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีก็ขอเชิญชวนนะครับ เพื่อนๆคนไทยทุกคนให้พวกเรามาร่วมกันออกกำลังกายเพื่อที่จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง มีอายุที่ยืนยาวขึ้นแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับคุณหมอนะฮะเมื่อเรามีร่างกายแข็งแรงเราก็ไม่ต้องไปเข้าโรงพยาบาลไม่ต้องไปพบแพทย์ นั่นก็คือเป็นการเซฟงบประมาณให้กับประเทศไทยเรานะครับ